ผมโบ๊ทนะครับ
ผมวัดครับผม
จาก
จาก เอ เอส
เอ เอส Auto Detailing
Auto Detailing Center ที่นี่นะครับที่เรามาวันนี้ก็คือปั๊มปตทสาขาสะพานพระรามห้าขาเข้า
Center นี่เราอยู่ที่ไหนพี่วัด ครับขาเข้านะครับผมจะเป็นปั๊มปตทขนาดใหญ่เลย
Yes.
และทำไมเราต้องมาที่เนี่ยพี่วัดดูอากาศโอ้โหเย็นเชีย
ใช่ เย็นเชียววันนี้มาแบบอากาศแบบเย็นสบาย
เย็นสบายนะครับผม
ใช่ที่นี่ปั๊มปตทพระรามห้านะครับต้องบอกนิดนึงว่าเป็นปั๊มที่ใหญ่มาก
ครับ
นะครับแล้วก็มีในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตหรือจะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟ
ใช่
ทุกอย่างมีครบครันหลากหลาย
ใช่ครบครันกันเลยทีเดียว
นะครับ ใช่เพราะนอกจากที่กล่าวมาแล้วมีสวนสัตว์เล็กๆด้วย
มีสวนสัตว์ด้วยนี่โอ้โหไม่อยากจะ present
อ่าก็เดี๋ยวจะไปดูกันอีกทีว่ามีสวนสัตว์แต่
ใช่
แต่ที่เรามาที่นี่จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของปั๊มปตทที่นี่เนี่ยคือจะมี car detailing ด้วย
อันนี้แหละที่เรามาซึ่ง
ว่าเป็นตัวแทนของ Autoglym นั่นเอง่อ่า
ใช นั่นแหละครับผมซึ่งเป็น car detailing ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ของ Autoglym นั่นเอง
ใช่ครับ
ส่วนข้างในที่เราเกริ่นมาเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูด้านในเลยครับ
ครับผม
และเนี่ยนะครับผมเป็น car detailing ที่เราพูดถึงกันนะครับชื่อร้านว่า Triple X Car Care นะครับผมส่วนข้างในจะมีบริการอะไรมีโปรโมชั่นยังไงเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของร้านด้านในกันเลยครับ
Triple X Car Care ครับ
นี่เห็นไหมเจ้าของร้านด้านในกำลังตรวจงานเองเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่เอกสวัสดีครับครับผมรบกวนพี่เอกแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อ X นะครับ เป็นเจ้าของร้านชื่อเป็น X Car Care
Yes.
ที่นี่หลักๆเน้นให้บริการในด้านไหนบ้างครับพี่เอก
ก็ แทบจะครบวงจรของงาน car care นะครับตั้งแต่ล้างรถเคลือบสีเคลือบเซรามิกเคลือบ
อือฮึ ครับ
ครับ
แก้วเคลือบกราฟีนติดฟิล์มใสกันรอย
ครับ
รวมถึงติดฟิล์มกรองแสง แต่ว่าตัวหลักๆของทางร้านเราส่วนใหญ่เป็นกลุ่มของเขาเรียกว่า member เคลือบสี
อ่า
อืม
อ่าอันนี้แหละ
ทาง เคลือบสีเรามี member สองแบบ
อ่า
ฮะ
มีแบบ silver
อ่า
แล้วมีแบบ gold
อ่า
นี่อันนี้แหละที่เป็น point หลักเลยเห็นไหม
Yes.
ใช่ครับ
ไม่แน่ใจว่า member ที่มีณปัจจุบันตอนนี้กี่ member ละ
อ่าเกือบ สี่ร้อย member ครับ
สี่ร้อย member เห็นไหม
ต้องต้องบอกก่อนว่าสี่ร้อย Member เนี่ยคือที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วเพิ่งเปิดมาประมาณได้สักปีกระแส
ปีหนึ่ง
ใหญ่ๆนะ
ตอบรับลูกค้าคือดีมาก
มันได้ความสวยงามให้กับรถของลูกค้าด้วย
ครับ
ครับ
แล้วล้างออกไปออกไปดูสะอาดดูเงางาม
ครับ
รถสกปรกยาก
อืม
ใช่
ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Autoglym ที่เราใช้
ใช้อะไรนะใช้ของอะไร
อ Autoglym
นี่เห็นไหมเห็นไหมย้ำย้ำมีย้ำด้วยมีย้ำ
ย้ำ
ก็คือเราลงตัว Super Resin
ครับ
หนึ่งตัว
ตัว
หนึ่งครั้งนาน
ถ้าเป็น Gold เราจะลง Extra Gloss Protection เพิ่มเป็นชั้นที่สอง
แบบที่สอง
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยตัวทีเด็ดของ Autoglym เลย
Yes.
นี่เห็นไหมเนี่ยแสดงว่า
อ่าฮะ
รถละ
เป็นผู้ใช้จริง
ถ้ารถสีเข้มก็จะเงาแบบ gloss มาก
นี่
อ่าฮะ
รถสีขาวก็จะใสๆ
ใสๆอืม
แต่ สิ่งสำคัญคือ รถของลูกค้าจะเปื้อนช้ากว่าเดิม ช้ากว่าเดิม
นี่เห็นไหม
หรือถ้าโดนอะไรมาครับ
อืม
โดนพวกคราบยางไม้ที่ไม่นานมากเกินไปเนาะ
ครับ
อ่าฮะ
ล้างออกได้
ครับ
อืม
เลย
เห็นไหม
คือมันจะ
คือคือจะบอกว่าน้องๆเคลือบแก้วเดี๋ยวก็ก็ก็จะว่าเวอร์เกินไปแต่ว่า
อ่าฮะ
เห็นไหม
คือถ้าลูกค้าที่ไม่ได้มองเรื่องเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกตัวเนี้ย เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการดูแลรถเนาะ
ครับ อืมฮึ
ของอ่าโปรแกรมเคลือบสี Member Go แนะนำครับอันนี้
อืม
เอออันนี้เป็นการตอกย้ำจากทางศูนย์บริการ Car Detailing อย่างแท้จริงเลย
ครับ
อันนี้ถ้าสมมติว่าอยากจะติดต่อสอบถามโปรโมชั่นหรือว่าติดต่อจองคิว สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับคุณเอก
ก็มี Facebook ร้านเลยนะครับชื่อตรงตัวเลย
ครับ
Triple X Car Care นะครับ
อ่าฮะ
อ่า
หรือเป็นเบอร์ส่วนตัวผมก็ได้นะครับศูนย์
ครับ
หก หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สาม เก้า สาม เก้า
อ่าเห็นไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ตรงนี้เลย
ครับ
ครับ Okay.
นะครับผมหากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อพี่เอกได้เช่นกัน
ได้ครับ
นะครับผมก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เอกสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ศูนย์บริการ Car Detailing อีกแห่งหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ
Autoglym
ท่านใดสนใจที่จะใช้บริการของผลิตภัณฑ์ Autoglym ก็สามารถติดต่อ
ผมวัด Autoglym Thailand ครับ
ครับผมได้ที่ AAS Auto Detailing Center นะครับผมตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นของ Autoglym ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ Autoglym On Tour คลิปหน้า
ครับผม
นะครับผมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ